การหยั่งรู้วันมรณภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวัดป่ากรรมฐาน รู้วันตาย ทำไมต้องตาย คนทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลก ส่วนมากตายไปกับความมืดบอด ตอนยังมีชีวิตก็หลงมัวเมาสนุกสนาน เพลิดเพลินในการอยู่การกิน หัวเราะร้องไห้กันไป ตามแต่จะประสบทุกข์สุข รักและชัง ปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ชีวิตเดินไปตามยถากรรม โดยไม่สนใจที่จะคิดสร้างกรรมดีขึ้นด้วยจิตใจ และเรี่ยวแรงตามกำลังสติปัญญาที่มี ปล่อยให้วันคืนล่วงไปเหมือนสัตว์ตัวหนึ่ง ที่เขาเลี้ยงอย่างอ้วนพลี แล้วก็นำไปสู่โรงฆ่า ช่างน่าเวทนาเสียจริงๆ แล้วก็สรุปเอาเองว่า เป็นเพราะโชคชะตา เป็นเพราะพรหมลิขิต ที่จริงเป็นเพราะการกระทำของตนนั่นเอง โคที่ถูกเขานำไปสู่โรงฆ่า ไม่ใช่เป็นเพราะความที่เกิดมาเป็นโค แต่เป็นเพราะจิตดวงนี้ไม่ได้สร้างคุณความดีไว้ในชาติปางก่อน เมื่อความดีน้อย จึงมาเกิดเป็นโค เป็นหมู หรือเป็นสัตว์อื่นๆ ในภพภูมิอื่นๆ ที่ตกต่ำ ถ้าความดีมากก็เกิดเป็นมนุษย์ เทวดา พรหม ความดีมากสุดได้ถึงวิมุตติพระนิพพาน เป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบัน ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย จึงเวียนว่ายในห้วงน้ำ คือการเที่ยวเกิดเที่ยวตายไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนดวงอาทิตย์ ใครจะอ้อนวอนขอร้องให้คงอยู่กับที่ ย่อมเป็นไปไม่ได้ เหมือนคนคร่ำครวญร้องไห้อ้อนวอนพระอาทิตย์ ว่าอย่าอัสดงเลย ผู้ร่ำไห้จักต้องมีน้ำตาเจิงนองเป็นสายเลือด และตายไปเปล่าๆชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครหยุดยั้งการตายได้ พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกเท่านั้น ที่สามารถหยุดการเกิดตายได้ ความตายสำหรับท่านเป็นทางแห่งแสงสว่าง เพราะท่านตายอย่างสมประสงค์ ไปสู่แดนอันเกษม คือพระนิพพาน นอกจากนี้ท่านยังสามารถรู้วันเกิดตาย เนื่องในอดีตชาติของท่านเองและคนอื่น ความตายกับท่านเหล่านี้ จึงไม่ใช่เรื่องยากและซับซ้อนเลย แต่สำหรับปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบแล้ว ชีวิตหลังความตายเป็นชีวิตที่ลี้ลับ ยากที่ใครๆจะสามารถไขปริศนาในมุมมืดนี้ได้ พอพูดถึงความตาย ต้องบอกให้หยุด หยุด อย่าได้พูดไม่อยากฟัง ฟังแล้วมันไม่สบายใจ ไม่เป็นมงคลเอาเสียเลย พระพุทธเจ้า ตั้งแต่วันที่พระองค์ตรัสรู้มา ก็ทรงทราบเลยว่า จะปรินิพพานในวันไหน แต่พระองค์เลือกที่จะบอกก่อนตาย3 เดือน แก่พระอานนท์ว่า อานนท์ อีก3 เดือน เราตถาคต จักปรินิพพาน แม้พระอรหันต์รูปอื่นๆ ท่านก็สามารถรู้วันตายล่วงหน้าได้เช่นกัน สมัยปัจจุบัน ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ก็ได้บอกล่วงหน้าแก่หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ว่าอายุ 80 ปีจะนิพพาน หลวงพ่อพุทธานิโยเขียนใส่สมุดบันทึกว่า 78 ปี อายุจะต้องสิ้นสุด หลวงปู่ผ่านปเรตโก บอกวันตายล่วงหน้าได้ถึง2 ปี แม้ท่านพระอาจารย์บุญมา ทิตะเปโม พระอาจารย์จวน กุลเชษโถ พระอาจารย์วัน อุตโม พระอาจารย์สิงห์ทอง ธรรมวโร ก่อนจะรับนิมนต์ แล้วประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกมรณภาพที่ทุ่งรังสิต จังหวัดปทุมธานี นี่ก็ได้บอกเป็นในแก่สานุศิษย์ว่า การเดินทางไปคราวนี้จะไม่ได้กลับมา สำหรับท่านพ่อลีธรรมทโร มีบทสนทนาเป็นเรื่องราว การบอกวันเวลาตายล่วงหน้าเป็นอย่างดี กลางคืนวันหนึ่ง หลังงานฉลองกึ่งพุทธกาลจบลง ณ กุฏิปุญญสถานที่วัดอโศการาม ท่านพ่อลียังร่างกายแข็งแรง กระปี้กระเป๋า ท่านได้ปรารภกับพระอาจารย์แดง ธรรมรักขิโต ซึ่งเป็นลูกศิษย์ เรื่องอายุไขคือการสิ้นสุดแห่งชีวิตว่า ท่านแดงอายุ 55 ปี ผมต้องตาย ชีวิตถึงคราวสิ้นสุด ให้ท่านอยู่ช่วยดูแลหมู่คณะ ที่วัดอโศ เมื่อผมตายไปแล้ว ขอให้ท่านเป็นที่พึ่งพาอาศัยของหมู่เพื่อน การกล่าวในครั้งนี้ ท่านกล่าวก่อนมรณภาพเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งมาถึงปีพุทธศักราช 2504 ท่านพ่อลีได้ไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า ธนบุรี ท่านเรียกพระอาจารย์แดงมาหา แล้วกล่าวย้ำว่า เราอายุ 55 จะลาตายแล้ว ตายยังไงครับ ท่านพ่อ ก็ตายขาดลมหายใจนะสิ ถามได้ ก็เราเคยบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือ ผมลืมไปแล้ว แต่เมื่อท่านพ่อทักขึ้นผมก็จำได้ ทำไมท่านพ่อจะต้องตายด้วย ไม่ตายไม่ได้หรือ เราได้รับนิมนต์เขาแล้ว เสียดายที่จะอยู่ต่อไปอีกไม่ได้นาน เกิดมาได้มีโอกาสช่วยพระศาสนาน้อยเหลือเกิน คิดแล้วก็ยังไม่อยากตายเลย เพราะเห็นแก่ประโยชน์คนอื่น ส่วนเราเองไม่สู้มีปัญหาในการเกิดการตาย รับนิมนต์ใคร รับนิมนต์เทวดา เขาอาราธนา เขาอาราธนาไปทำไม เขาอาราธนาไปสวดมนต์ให้ ไปสวดมนต์อะไรครับ ช่วยสอนให้ผมด้วย มันก็ไม่มีอะไรมาก พรหมวิหารสี่ของเรานี่แหละ แต่คนอื่นสอนมันไม่ขลัง ต้องให้เราไปสอนมันถึงขลัง เขาบอกอย่างนี้ ผมขออาราธนาท่านพ่อไว้ อย่าเพิ่งตายเลย เราได้ตกลง รับอาราธนาเขาแล้ว อยู่ไม่ได้ ท่านพ่อครับ ไม่มีวิธีอื่นบ้างหรือ ที่จะสามารถต่ออายุไปได้อีก ท่านพ่อลีเล่าถึงรอยต่อแห่งชีวิต อันมีความเป็นความตายเป็นเครื่องเดิมพันว่า วิธีนั้นมี แต่เรื่องมันผ่านเป็นอดีตไปแล้ว เราจะหวนกลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้ หลักธรรมหลักความจริง ท่านใช้ปัจจุบันเป็นเครื่องตัดสิน พวกเธอจำได้ไหม ในสมัยประชุมคณะกรรมการจะสร้างเจดีย์และโบสถ์ เราปรารภให้สร้างพระเจดีย์เสียก่อน แต่ไม่มีลูกศิษย์คนใด กล้ารับงานนี้ บางคนเขาคิดเอาเองว่า ถ้าสร้างเสร็จแล้ว เราจะหนีเข้าป่าบ้าง ตายบ้าง เพราะท่านไม่ได้บอกพวกเขา ถึงเหตุการณ์ว่าการสร้างพระเจดีย์จะต่ออายุท่านได้ กรรมการที่ประชุมมีความเห็นว่า สร้างโบสถ์ก่อนก็เป็นอันตกลง ซึ่งเขาไม่รู้จักจุดลึกในชีวิตของเรา การที่จะมาแก้ในสิ่งที่ล่วงเลยมา มันก็สายเสียแล้ว ท่านพ่อลีย้ำอีกว่า ก็พวกเธอเกาไม่ตรงที่คัน ต่อให้มีโบสถ์ตั้ง20หลัง ก็ไม่เท่ากับสร้างพระเจดีย์เพียงหนึ่งองค์ ท่านเอ๋ย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็หมดหวังในชีวิตของท่านพ่ออีกต่อไป พระอาจารย์แดงจึงเรียนท่านว่า เมื่อตายไปแล้ว ก็ขอให้ท่านพ่อมาช่วยเหลือวัดอโศการาม ท่านพ่อลีก็หัวเราะ ฮึฮึตอบว่า เราก็เป็นห่วงเหมือนกัน คิดว่าจะขายอะไรไว้ให้เขากินกัน แต่ชีวิตก็จวนเสียแล้ว ก็ให้พวกยังอยู่หากินกันไป ถ้าไม่มีปัญญาก็ช่างมัน และได้เรียนถามท่านอีกว่า ท่านพ่อมีคาถาอะไรดีๆ ก็สอนให้ผมด้วย ท่านพ่อลีตอบว่า คาถานั้นมีอยู่ แต่สู้ใจเราไม่ได้ ให้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรให้สำเร็จคุณธรรม เมื่อเราทำความเพียรอย่างสูงสุด เสียสละชีวิตแล้ว จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของแต่ละคน ชีวิตพระอริยเจ้า จึงเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ท่านไม่ได้นอนรอความตาย ท่านทราบเรื่องความตาย ตายแล้วไปไหน หลังจากตายจะไปทำอะไร ได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน และคำว่าพระนิพพานเป็นอย่างไร สุขสบายดีไหม ถ้ารู้ทะลุปุโปร่ง ไม่ต้องคิดหาคำตอบเถียงให้เมื่อยกาม เพราะพระนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่ท่านประสบพบเห็นเองอยู่ ท่านมีชีวิตอยู่ ก็เป็นสอุปาทิเสสนิพพาน ตายไปก็เป็นอนุปาทิเสสนิพพาน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พระนิพพานอันผู้บรรลุเห็นได้เอง ไม่ขึ้นกับกาล แต่เป็นของรู้ได้เฉพาะตน ผู้บรรลุพระนิพพานจะมีชีวิตอยู่ก็ไม่เดือดร้อน ถึงจะตายก็ไม่เศร้าโศก เพราะมองเห็นที่หมายข้างหน้าแล้ว ความตายเราตถาคต ก็มิได้ชื่นชอบ ชีวิตเราก็มิได้ติดใจ เราจักทอดทิ้งร่างกายนี้ ยังมีสติสัมปชัญญะ มีสติมั่น เราหล่อท่าเวลาตาย เหมือนคนรับจ้างทำงานเสร็จแล้ว รอรับค่าจ้าง ในเรื่องบางอย่าง พวกเราผู้เป็นปุถุชนไม่รู้ แต่จะไปอวดเก่งกว่าท่านผู้รู้จริงไม่ได้ อย่างเรื่องท่านพ่อลี ท่านบรรดาศิษย์เชื่อฟังท่านเสียหน่อย ท่านก็จะยังมีชีวิตที่ยืนยาวกว่านี้ ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังอย่างนี้ ในเรื่องแบบนี้ มีหลักฐานยืนยันได้ ในสมัยพุทธกาล ก่อนพระพุทธเจ้าจะทรงปลงพระชนมายุสังขาร แล้วปรินิพพาน จะเพียงพระอานนท์อาราธนานิมนต์ให้พระองค์ดำรงพระชนอยู่โปรดเวสไนยสัตว์ต่อไป พระพุทธองค์จะทรงห้ามเสียสองครั้ง ครั้งที่สามพระองค์จะทรงรับอาราธนานิมนต์แล้วทรงอยู่ต่อไปได้อีก120 ปี พระทรงบำเพ็ญอิทธิบาทภาวนามาเป็นอย่างดี ในสมัยปัจจุบัน ขอยกตัวอย่างในปี 2540 หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านป่วยหนัก ผลที่หมอตรวจที่วัดป่าบ้านตาด ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ขอนแก่น ที่โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพ เป็นที่แน่นอนว่า ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ขั้นสุดท้าย หมอบอกว่า ท่านจะต้องตายก่อนเข้าพรรษาปีนั้นอย่างแน่นอน ท่านได้นิมนต์ภาวนาในเรื่องนี้ก่อนแล้ว แล้วต่อมาในปีเดียวกัน มีคนนิมนต์ให้ท่านอยู่ช่วยชาติบ้านเมือง ท่านจึงประกาศตั้งโครงการช่วยชาติ โรคได้หายเป็นปลิดทิ้ง เพราะอานิสงส์นั้นเท่าทุกวันนี้ และท่านได้ยาดีอะไรมารักษา ก็ตอบได้ว่า เป็นยาวิเศษที่เทวดานำมาถวาย โดยบันดาลผ่านทางมนุษย์เป็นผู้ประกอบ ยาเทวดาเป็นยาแบบไหนหนอ ขอไขปริศนาที่หลวงตาได้เล่าเฉพาะที่โรงน้ำร้อนวัดป่าบ้านตาดต้นปี 2550 นี่เอง คือตามปกติท่านจะไม่เล่าเรื่องลึกลับลี้เล้นเหล่านี้ เพราะท่านว่าเป็นปัจจตังรู้เห็นเฉพาะตน การนำออกมาเผยแผ่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ เกิดการตำหนิลบหลู่เป็นการก่อกรรมแก่เขาได้ ท่านเล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านอยู่ในป่าลึกเพียงรูปเดียว เร่งความเพียรภาวนาอดอาหารเป็นเวลาหลายวัน ร่างกายซูบซีดผอมเหลืองเรี่ยวแรงหดหายเหลือใจอันดวงเด่น มีพลังมหาศาลข้างใน หมุนไปด้วยธรรมจักรตลอดวันคืน แต่พลังกายเหนื่อยล้าเต็มที ขณะที่ท่านเดินจงกรมพิจารณาธรรมบางประการในยามค่ำคืน เทพธิดาตนหนึ่ง ได้ปรากฏกายเข้ามานั่งกราบไหว้ ข้างบริเวณทางจงกรม เฝ้ารักษาอยู่โดยตลอดด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แล้วนางเทพธิดาจึงกราบเรียนท่านว่า เขาเคยเป็นแม่ของท่านในอดีตชาติเกี่ยวข้องกันมานาน บัดนี้ได้มาเจอกัน ดีใจเป็นอย่างยิ่ง เห็นท่านซูบผอมซีดเซียว ก็อยากจะมาช่วยเหลือ ด้วยการถวายอาหารทิพย์ อันจะทำให้ร่างกายกระปี้กระเป๋าสดชื่นขึ้น ขอให้ท่านเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าในอดีตชาติที่เคยเป็นแม่เป็นลูก โปรดเมตตารับอาหารทิพย์เถิด หลวงตาท่านตอบว่า เวลานี้เป็นเวลาวิกาลโพธเลยเที่ยงแล้ว รับภัตตาหารไม่ได้ อาหารนี้ไม่มีสีไม่มีรสเป็นอาหารวิเศษไม่ต้องกินด้วยปาก เพียงไล่ไปตามร่างกาย การไล่นั้นก็ไม่ต้องถูเนื้อต้องตัว ก็ถือว่าได้ดื่มด่ำรสของทิพย์แล้ว นางเทพธิดากล่าวสาธยาย แม้ถึงกระนั้นก็ตามพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรมคือการกระทำ แม้เป็นอาหารทิพย์ก็ไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ถึงไม่มีใครเห็นเราก็รู้อยู่แก่ใจ ใจนี่แหละเป็นตัวพาสร้างเวรสร้างกรรมมิใช่อวัยวะอื่นใด เมื่อหลวงตาท่านพูดจบก็ก้าวเดินจงกรมต่อไป ท่ามกลางความเงียบในไพศาล นางเทพธิดาก็นั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมเคลื่อนร่างที่เบาเหมือนปุยนุ่นไปไหน เพ่งมองท่านด้วยความห่วงใย และภูมิใจที่มีพระลูกชายเป็นพระอริยสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อความพ้นทุกข์ แล้วนางจึงกราบเรียนท่านว่า พรุ่งนี้เช้าจะนำอาหารทิพย์มาถวายใหม่ พอรุ่งเช้านางเทพธิดาได้มานั่งรออยู่หน้ากุฏิหลังน้อยมุงด้วยหญ้า กิริยาแช่มช้อยงดงามหาสตรีใดในโลกเหมือน หรือเพียงเทียบเทียมไม่มีได้ สตรีที่เขาว่าสวยที่สุดในโลก เป็นนางงามจักรวาล เมื่อเทียบกับนางเทพธิดาแล้ว ก็เหมือนลิงโกะตัวหนึ่งเท่านั้น น่าขำจริงๆโลกมนุษย์เอ๋ย เมื่อพระหลวงตาเห็นดังนั้น จึงถามนางว่า การที่เธอมานั่งอยู่หน้ากุฏิเราตั้งแต่เช้าเช่นนี้ ใครมาเห็นเข้า เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเอาได้ ว่าพระอยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2ข้อควรหาต่างๆอาจเกิดขึ้นได้ นางตอบว่า ท่านไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนั้น ไม่มีใครสามารถเห็นฉันได้ นอกจากท่านเท่านั้น นี่เป็นเทพเนรมิตเมื่อมาถวายอาหารทิพย์แก่ท่านได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ถวายก็ถวายมาสิ หลวงตาตวาดนางเทพธิดาหน่อยๆ นางจึงบอกให้ท่านนั่งนิ่งๆครู่หนึ่ง การถวายอาหารทิพย์ก็เป็นอันเริ่มขึ้นและจบลง ร่างกายของท่านกระปี้กระเป๋าอย่างเห็นได้ชัด เหมือนปลาขาดน้ำแล้วพลันได้น้ำ เหมือนคนหิวกระหายมานานวัน พรานมาเจอบ่อน้ำอันใสสะอาด ร่างกายสดชื่น ผิวพรรณที่ซีดเซียวกลับผุดพอง หายเมื่อย หายหิว ปฏิบัติภาวนาต่อไปได้อีกหลายวัน โดยไม่ต้องมีอาหารตกท้อง อยู่เย็นสบายคลายความทุกข์กังวล นี่คืออาหารเทวดา ยาเทวดาก็คงทำนองนี้เหมือนกัน เพราะนั่นเป็นของพิเศษที่มนุษย์ผู้ศีลน้อย ธรรมน้อย จะไม่มีวันได้พบผ่านเป็นอันขาด เว้นแต่ในนิทานหลอกเด็กเท่านั้น นี่แหละท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวก เป็นที่อัศจรรย์อย่างหาที่สุดมิได้ ท่านเป็นผู้นำจิตวิญญาณ และชีวิตจิตใจของเรา ผู้ศรัทธาทั้งหลาย เหมือนโคนำจ่าฝูงที่นำพวกเรา ผู้พยายามเพื่อธรรมเป็นเครื่องพ้นทุกข์ ว่ายตัดกระแสน้ำ คือกิเลสอันเชี่ยวกราด อันเป็นห้วงน้ำใหญ่มีอันตรายมาก ข้ามขึ้นถึงฝั่งอันราบเรียบ เป็นภูมิภาคน่ารื่นรมเกษมสำราญไม่มีเวรภัย ถึงเมืองอุดมบุรี หรืออุดมธรรม และนิพพานนครโดยปลอดภัย